ผลไม้ชนิดนี้มันมีอยู่จริงหรือ นารีผลหรือมักกะลีผลนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชมนะครับว่ามันมีจริงหรือไม่นะครับ ผลมันเป็นหน้าตาเช่นไรและต้นมันมีลักษณะยังไงนะครับ รอติดตามชมนะครับผม มักกะลีผลนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ThanChannel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ThanChannel ก็จะพามาชมนะครับผม ต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่เรียกว่าได้ว่าเป็นตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง ในอดีตการนะครับ ความเป็นมานี่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากนะครับ เนื่องจากมันมันค่อนข้างจะ หายากนะครับผม บางท่านก็บอกว่ามันมีอยู่จริงหรือนะครับ ต้น จุดๆๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่าได้ดูไตเติ้ลไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวพามาชมนะครับผมอ่า ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่อง ThanChannel นะครับผม กดไลค์ก่อนนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ก่อนนะครับ อ่าหรือกดติดตามนั่นเองนะครับผม อ่า ก่อนจะไปรับชมนะครับเนี่ยของที่ว่าอยู่ในพานนี้นะครับผม พานทองนี้นะครับ หลายคนก็อาจอาจจะ เคยได้ยินนะครับ ต้นไม้ที่มีรูปลักษณะรากหน้าตานะครับ คล้ายมนุษย์นะครับ ผลออกมาในหน้าตา เป็นหญิงสาวบ้างนะครับ เป็นรูปผู้ชายบ้างนะครับ ลักษณะของผลของเขาเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามีอยู่จริงนะครับผม เป็นพืชวิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ มีรูปร่างเป็นหญิงงามนะครับ เขาเกิดอยู่ตามป่าหิมพานต์นะครับ เชื่อกันว่านะครับผม มันจะมีอ่าไม่ใช่เชื่อกันว่านะครับ มันจะมีขั้วนะครับ อยู่บนหัวนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะครับ ผมว่ามันคืออะไรนะครับผม มี น้อยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่หินนะครับ คือผลแห้งของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูชัดๆเลยนะครับว่า นี่เขาเรียกว่านารีผลนะครับ หรือมักกะลีผลนะครับ เป็นผลไม้ นะครับ บางอาจารย์ก็บอกว่าเป็นผลไม้ปีศาจนะครับ ซึ่งมีรูปร่างลักษณะคล้ายคนนะครับ อ่าถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเห็นเป็นรูปเพศหญิงนะครับ ถ้าเป็นเพศชายก็จะเห็นอวัยวะเพศชายได้ชัดเจนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเพศ อ่า ผลเพศชายนะครับนี่นะฮะนี่นะครับ ขั้วนี้ไม่ใช่มาเสียบเอานะครับ นี่ของแท้เลยนะฮะ นี่คือนารีผลนะครับ ผมหรือมักกะลีผลนะครับ นะครับ บางชื่อก็เรียก มัคคลีผลนะครับมักกะลีมัคคลีนะครับผมอ่าเป็นพืชวิเศษนะครับรูปร่างคล้ายหญิงงามนะครับเห็นไหมครับนี่ พืชสดๆตอนลูกเอ่อลูกสดๆของเขานะครับนี่นะครับเขาจะมีลักษณะหน้าตาเป็นผู้หญิงที่สวยงามเลยนะครับนะเป็นรูปร่างผู้หญิงที่สวยงามสง่างามเลยนะครับผลของเขานะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ หาชมได้ยากมากนะครับซึ่งผมเดินทางไปตามหาแล้วนะฮะคือ มันเอามาปลูกไม่ได้นะครับมันเป็นพืชประจำถิ่นของฝั่งประเทศ นั้นๆนะครับเขามีความเชื่อว่านะครับห้ามเอาออกจากป่านั้นนะครับผมอาจจะเกิดอาเพศหรืออะไรสักอย่างนะครับซึ่งผลของเขานั้นสามารถเก็บมาได้นะครับ นี่นะครับ หลายอาจารย์นะครับมีท่านหนึ่งนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านนะครับได้นำผลตัวนี้ไปปลุกเสกนะครับ อ่าคือคนที่ทำมาค้าขายนะครับเขาจะเอาไปตัวผู้ตัวเมียครับมันจะ ช่วยเรียกลูกค้าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะครับต่างๆนะครับเสริมให้ดวงเราดีมากขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่นผู้ชายก็ถืออ่า รูปร่างผู้หญิงผู้หญิงก็ถือรูปร่างผู้ชายนะครับคือพกไว้นะครับเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับอ่า ส่วนตำนานของเขาเนี่ยมีเรื่องราวที่ยาวนานมากนะครับเป็น เกี่ยวกับ พระเวสสันดรนะครับ คือมันเป็นตำนานนะครับผลผลไม้ชนิดนี้นะครับผมมันมันเป็นตำนานที่ยาวมากนะครับเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ฟังนะครับหรือสรุปย่อๆให้ฟังนะครับถึงพูดไปคลิปนี้มันมันคงจะนานมากนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับ ผมได้มาแค่นี้นะครับ นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับอ่ะ นี่นะฮะ มันเป็นรูปร่างคล้ายหญิงนะครับ มันไม่ใช่ปูนนะครับอันนี้คือผลแห้งของเขานะครับ นี่นะฮะ ในกล้องไม่โฟกัสนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่า นี่นะครับ นี่มันมีขั้วนะครับขั้วบนหัวเนี่ยเขาตัดมานะครับเห็นไหม นะครับมันเป็นผลไม้จริงๆนะครับ นี่ฮะ นี่เขาเรียกว่านารีผลนะครับ หรือมัคคลีผลนะครับบางอาจารย์ท่านก็บอกว่านะครับนารีผลคืออ่า หมากตัวผู้นะครับ มัคคลีผลเนี่ยคือ เออมัคคลีผลนี่คือตัวผู้นะครับนารีผลนี่คือตัวเมียนะครับผม นี่นะขออภัยนะครับนี่นะครับ มันมีอยู่จริงนะครับผม เดี๋ยวสักวันนะครับคงจะได้ไปตามหาต้นกันนะครับเขาบอกว่านะครับผมได้ข้อมูลมาว่านะครับ คือผมไปสอบถามอาจารย์ท่านนะครับอันนี้ผมได้มาจาก อาจารย์นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปสอบถามว่าต้นของเขานี่เป็นลักษณะหน้าตายังไงครับคงได้ข้ามประเทศอีกแน่เลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับคงได้ไปนะครับมีบุญวาสนาคงจะได้เจอนะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับผม เขาบอกว่านะครับมันต้นมันใหญ่เท่าๆต้นโพอายุ สองสามร้อยปีเลยนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับมันมันเป็นต้นโพมันคล้ายๆต้นโพนะครับ คนโอบก่อนนี่ประมาณ สิบคนได้นะครับมันเป็นต้นที่ใหญ่มากนะครับมันขึ้นตามป่า ในประเทศไทยเราเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ป่า หิมพานต์นะครับผม ต้นนารีผลนะครับผมหรือมักกะลีผลนะครับผม ผลของเขานี่นะครับ นิยมนำไปปลูกเสกนะครับคนทำมาค้าขายเนี่ยนะฮะมักจะมีกันทุกคนนะครับ นำไปปลูกเสกนะครับเป็นของเมตตานะครับเป็นพืชผลไม้วิเศษนะครับน้อยคนมากครับที่จะมีไว้ครอบครองนะครับ นี่นะฮะ ผมได้มานะครับผม อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่า นะฮะ ใครเนี่ยฮะใครนะครับมีอยากมีโชคมีลาภนะครับก็ต้องไปหามาไว้นะครับผม มันเป็นของสะสมหายากด้วยนะครับผมเป็นพืชวิเศษนะครับผลไม้วิเศษอีกหนึ่งชนิดนะครับที่มีรูปลักษณะหน้าตาคล้าย มนุษย์นะครับเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับมันมันแปลกมากๆนะครับอ่ะ คลิปหน้านะครับจะมาเล่าประวัติให้ฟังนะครับว่า นารีผลหรือมัคคลีผลเนี่ยมันมันมีความเป็นมายังไงนะครับมันมันเกี่ยวข้องอะไรกับพระเวสสันดรนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ และคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับใครนะครับที่อยากได้ว่านมงคลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นว่านสาวลงว่านมหาเสน่ห์ต่างๆนะครับก็มีให้เลือกชมนะครับเข้าไปชมกันได้นะครับใครนะครับที่อยากได้ นารีผลนะครับเดี๋ยวผมให้บูชาคู่หนึ่งนะครับเป็น ผู้หญิงผู้ชายนะครับแบ่งแบ่งกันไปนะครับเนี่ยอันนี้ผมจะเก็บไว้นะครับคือผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะครับนี่นะฮะผมจะเก็บไว้คู่หนึ่งนะครับแต่คู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะแบ่งให้นะครับใครนะครับที่สนใจนะครับก็เข้ามา สอบถามกันได้นะครับทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ หรือ Facebook ว่านสาวหลงมหาเสน่ห์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ ThanChannel ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ